เช้าวันหนึ่งบนยอดดอยสงบผู้คนกลับตื่นตะลึง ตำรวจเข้าจับพระอานนท์จากวัดป่าหลวงอย่างกระทันหัน แต่ทันทีที่รถตู้เคลื่อนลงเขาชาวบ้านร้อยชีวิตวิ่งไล่ตามตะโกนเรียกชื่อท่าน ทำไมพระที่ใจสงบที่สุดในหมู่บ้านถึงถูกจับ เรื่องลับเบื้องหลังการกดดันและอำนาจใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ร่วมค้นหาความจริงและศรัทธาที่จะเปลี่ยนหมู่บ้านทั้งหมู่ไปตลอดกาล แสงแดดยามสายสาดลงมาบนยอดเขาสูงปกคลุมด้วยหมอกบางๆที่ยังคงลอยอ้อยอิ่งอยู่รอบเจดีย์เก่าแก่ของวัดป่าหลวงดอยคำวัดแห่งนี้ตั้งอยู่อย่างเงียบสงบในหุบเขามีกำแพงหินโบราณและระฆังใหญ่ที่สั่นก้องตามแรงลมทุกเช้าพระภิกษุในวัดมีเพียงไม่กี่รูปและผู้คนจากหมู่บ้านรอบๆต่างเคารพนับถือเพราะเชื่อว่าวัดนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองพวกเขามาหลายชั่วอายุคนในบรรดาพระทั้งหมดมีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งชื่อพระอานนท์ท่านเป็นที่รักของชาวบ้านอย่างยิ่งพระอานนท์มีใบหน้าอ่อนโยนแววตาเต็มไปด้วยเมตตาและมักช่วยเหลือทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนเด็กเล็กๆในหมู่บ้านต่างชอบวิ่งตามท่านเสมอเพราะท่านจะเล่าเรื่องชาติกอเป็นภาษาง่ายๆให้ฟังจนหัวเราะอย่างมีความสุขผู้ใหญ่ก็เลื่อมใสในธรรมะของท่านเพราะท่านพูดจากตรงไปตรงมาฟังแล้วเข้าใจง่ายแต่ความสงบสุขนี้กลับถูกทำลายลงในเช้าวันหนึ่งเสียงเครื่องยนต์ของรถตู้ตำรวจดังขึ้นบนทางดินที่คดเคี้ยวไปยังวัดป่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์เช่นนี้ตำรวจกลุ่มหนึ่งเดินขึ้นไปยังวิหารไม้เก่าโดยมีเอกสารในมือและสีหน้าเคร่งเครียด เรามาตามหมายเรียกหนึ่งในเจ้าหน้าที่พูดเสียงดังต่อหน้าชาวบ้านที่กำลังทำบุญตักบาตรพวกเขามองหน้ากันด้วยความงุนงงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พระอานนท์เดินออกมาอย่างสงบท่านยังคงยิ้มบางๆและพูดว่าโยมทั้งหลายอย่าตกใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นผลแห่งกรรม แต่ทันทีที่ตำรวจพยายามควบคุมตัวท่านน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของพระอานนท์มันไม่ใช่เพราะท่านกลัวแต่เพราะห่วงใยชาวบ้านที่รักและผูกพันกันมานาน เสียงร้องไห้ของพระทำให้หัวใจของชาวบ้านเหมือนถูกบีบแน่นหลายคนร้องตะโกน อย่าพาพระอานนท์ไปท่านไม่ได้ทำผิดอะไร หญิงชราผู้หนึ่งเอาตัวบังประตูรถตู้น้ำเสียงสั่นเครือ ถ้าไม่มีท่านแล้วใครจะสอนลูกหลานพวกเราล่ะเจ้ากะ ตำรวจพยายามอธิบายว่าเป็นคำสั่งจากเบื้องบนพวกเขาเองก็ไม่ได้อยากใช้กำลังแต่คำสั่งคือคำสั่งต้องปฏิบัติตามพระอานนท์พนมมือแล้วเอ่ยเสียงแผ่วว่า โยมทั้งหลายโปรดปล่อยให้เขาพาอาตมาไปเถิดทุกสิ่งมีเหตุผลของมัน แม้ท่านจะพูดเช่นนั้นแต่เมื่อประตูรถตู้ปิดลงชาวบ้านเกือบร้อยชีวิตต่างก็วิ่งไล่ตามรถไปบนทางคดเคี้ยวเสียงกรีดร้องเรียกชื่อพระอานนท์พระอานนท์ก้องกังวานไปทั่วหุบเขาบรรยากาศวุ่นวายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เด็กๆร้องไห้ตามผู้ใหญ่ชายหนุ่มบางคนหยิบไม้และก้อนหินติดมือไปด้วยแต่ผู้เฒ่าตะโกนห้ามไว้เพราะเกรงว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ไปกันใหญ่รถตู้ตำรวจค่อยๆเคลื่อนลงจากภูเขาท่ามกลางฝุ่นตลบและเสียงร้องที่ดังขึ้นเรื่อยๆตำรวจบางคนมองกระจกหลังเห็นชาวบ้านวิ่งตามมาด้วยน้ำตาพวกเขาเองก็ใจหายแต่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ในรถพระอานนั่งหลับตาน้ำตายังคงไหลเงียบๆท่านไม่ได้ร้องไห้เพื่อตัวเองแต่เพื่อคนที่อยู่เบื้องหลังที่อาจต้องเผชิญความทุกข์ยากหากไม่มีท่านคอยปลอบโยนและชี้ทางธรรม คืนวันนั้นหมู่บ้านดอยคำทั้งหมู่บ้านเงียบงันเหมือนถูกยึดเอาหัวใจไปผู้คนมานั่งรวมกันที่ลานวัดร้องไห้และปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรต่อไปบางคนเชื่อว่ามีเบื้องหลังทางการเมืองบางคนสงสัยว่ามีคนกลั่นแกล้งเพื่อผลประโยชน์บางอย่างแต่ไม่มีใครมีคำตอบที่ชัดเจน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการจับกุมพระอานนท์เรื่องราวที่กำลังจะเปิดเผยความลับของผู้คนอำนาจและศรัทธาที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมู่บ้านไปตลอดกาล รุ่งเช้าวันถัดมาหมู่บ้านดอยคำยังคงเงียบงันเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นไม่มีเสียงฆ้องระฆังจากวัดที่คุ้นหูทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกเหมือนสูญเสียบางสิ่งที่มีค่าที่สุดไป ที่ลานกลางหมู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านจำนวนมากมานั่งรวมกันต่างก็ยังมีแววตาแดงก่ำจากการร้องไห้เมื่อคืนเสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นเป็นระยะมีคนตั้งคำถามซ้ำไปซ้ำมา ทำไมต้องจับพระอานนท์ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นา หรือว่าเป็นเพราะใครบางคนจ้องจะทำลายวัดเรา หญิงชราที่รักและเคารพพระอานนท์มากที่สุดพูดเสียงสั่นตั้งแต่ข้าเด็กจนแก่ท่านไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเลยมีแต่ช่วยเหลือทุกคนแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ถึงทำแบบนี้ คำถามเหล่านี้ไม่มีใครตอบด้วยความโกรธและความเศร้าผสมกันจนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านรู้สึกเหมือนใจจะขาด ในขณะเดียวกันภายในตัวเมืองรถตู้ที่พาพระอานนท์ก็มาถึงสถานีตำรวจพระยังคงสงบนิ่งท่านก้าวลงจากรถอย่างช้าๆแต่แววตาเต็มไปด้วยความเมตตาเหมือนเดิมแม้ตำรวจบางคนจะหลบสายตาท่านเพราะรู้สึกผิดที่ต้องทำตามหน้าที่ หลวงพ่อโปรดเข้าใจเรานายตำรวจคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงเบามันเป็นคำสั่งจากข้างบนจริงๆเราเองก็ไม่อยากทำพระอานนท์พนมมือแล้วตอบเพียงสั้นๆว่าอาตมาเข้าใจทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อข่าวการจับพระอานนท์แพร่สะพัดออกไปในเมืองเล็กๆแห่งนั้นผู้คนที่เคยฟังธรรมจากท่านต่างตกใจและพากันซุบซิบมีทั้งคนที่ไม่เชื่อและคนที่เริ่มตั้งข้อสงสัยว่ามีเรื่องบางอย่างซ่อนอยู่ ในหมู่บ้านดอยคำเองความศรัทธาของชาวบ้านเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นพลังพวกเขารวมตัวกันจัดประชุมที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเราจะปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไม่ได้ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดเสียงดังถ้าท่านพระอานนท์ถูกใส่ร้ายเราต้องหาความจริง ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าอย่างหนักแน่นแม้จะมีสีหน้าลังเลแต่เราจะทำยังไงได้ละตำรวจเขามีอำนาจเราเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา หญิงชราที่บังประตูรถตู้เมื่อวานตะโกนเสียงสั่นถ้าเราไม่ทำอะไรเลยใครจะคืนความยุติธรรมให้พระอานนท์ เสียงสนับสนุนดังขึ้นทั่วทั้งลานจริงเราต้องไปขอความเป็นธรรม ท้ายที่สุดชาวบ้านตกลงกันว่าจะจัดคณะเล็กๆเดินทางเข้าเมืองในวันรุ่งขึ้นเพื่อไปถามหาความจริงจากสถานีตำรวจและจะไม่ยอมกลับมาจนกว่าจะได้คำตอบที่ชัดเจน คืนนั้นบรรยากาศหมู่บ้านเต็มไปด้วยความตื่นตัวแม้บางคนยังกลัวว่าจะเกิดเรื่องใหญ่โตแต่ไม่มีใครอยากนั่งรอเฉยๆเด็กๆถูกฝากให้ญาติพี่น้องดูแลส่วนชายหนุ่มหญิงสาวหลายคนเตรียมอาหารและน้ำดื่มสำหรับการเดินทาง ขณะเดียวกันในห้องคุมขังเล็กๆของสถานีพระอานนท์นั่งขัดสมาธิหลับตาอย่างสงบแสงไฟนีออนเหนือศีรษะส่องลงมาเสียงจิ้งหรีดนอกหน้าต่างดังแข่งกับเสียงรถที่แล่นผ่านพระภิกษุหนุ่มผู้นี้ไม่ได้กังวลเรื่องตนเองแต่ใจท่านกลับห่วงชาวบ้านมากกว่าเพราะรู้ดีว่าเมื่อศรัทธาของผู้คนถูกท้าทายก็ยากที่จะหยุดยั้งไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ในความสงบของท่านมีบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่เพราะพระอานนท์เองก็รู้ดีว่าการถูกจับครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากเป็นผลของเงามืดที่คืบคลานเข้ามาในหมู่บ้านมานานแล้ว และในวันรุ่งขึ้นเมื่อขบวนชาวบ้านเดินเท้าเข้าเมืองเพื่อไปหาคำตอบเรื่องราวความจริงที่ถูกปกปิดก็เริ่มเผยแง่มุมที่ไม่มีใครคาดคิด เช้าวันใหม่มาถึงอย่างรวดเร็วแสงอาทิตย์อาบยอดเขาแต่หมู่บ้านดอยคำยังเต็มไปด้วยความเงียบที่ไม่คุ้นเคยเหล่าชาวบ้านหลายสิบคนมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้านเตรียมข้าวของใส่ย่ามและมัดผ้าขาวมาไว้กับเอวบางคนถือพวงมาลัยบางคนถือป้ายไม้ที่เขียนข้อความง่ายๆว่าขอคืนความยุติธรรมให้พระอานนท์ ผู้ใหญ่บ้านนำขบวนเขายืนอยู่กลางวงด้วยสีหน้าจริงจังวันนี้เราจะไปด้วยความสงบไม่ใช่เพื่อทะเลาะไม่ใช่เพื่อก่อความวุ่นวายแต่เพื่อถามหาความจริง หญิงชราที่ทุกคนเคารพพนมมือขึ้นเราจะไปด้วยหัวใจที่ศรัทธาอย่าได้มีใครคิดทำร้ายเจ้าหน้าที่แม้เขาจะทำให้เราช้ำใจ เสียงรับรองดังขึ้นรอบลานใช่แล้วเราจะไปอย่างสงบ ขบวนชาวบ้านเริ่มออกเดินทางจากหมู่บ้านลงไปตามทางดินคดเคี้ยวมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองระหว่างทางมีเด็กๆและผู้สูงอายุที่ไม่ได้ร่วมเดินทางยืนส่งพวกเขาพนมมืออธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องชาวบ้านและพระอานนท์ เมื่อขบวนเดินเข้าสู่ตัวเมืองผู้คนสองข้างทางเริ่มหันมามองบางคนที่เคยรู้จักพระอานนท์ก็เข้ามาสอบถามและเมื่อรู้ว่าเป็นเรื่องการถูกจับกุมโดยไม่ชัดเจนหลายคนก็เริ่มเอ่ยเสียงดังด้วยความสงสัยทำไมตำรวจถึงจับพระที่ดีแบบนั้น เสียงซุบซิบเริ่มแพร่ไปเหมือนคลื่นที่ซัดกระจายออกไปเรื่อยๆที่สถานีตำรวจในเมืองเล็กแห่งนั้นบรรยากาศเริ่มตึงเครียดตั้งแต่เช้าผู้กำกับสถานีเดินไปเดินมาอย่างกระวนกระวายเพราะได้รับรายงานว่าชาวบ้านนับสิบกำลังจะมารวมตัวเพื่อขอความเป็นธรรม เรื่องเล็กๆทำไมมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เขาพึมพำกับตัวเองพลางหันไปถามลูกน้องใครเป็นคนสั่งให้จับพระอานนท์กันแน่ ตำรวจรุ่นน้องส่ายหัวคำสั่งมาจากเบื้องบนครับผู้กำกับก็รู้อยู่ บรรยากาศในห้องทำงานเต็มไปด้วยความกดดันเหตุการณ์ที่เริ่มต้นจากหมายเรียกธรรมดากลับบานปลายเป็นกระแสศรัทธาของผู้คนนับร้อยที่กำลังพัดเข้ามา ในห้องคุมขังพระอานนท์ยังคงสงบนิ่งหลับตาสวดมนต์เสียงระฆังในใจท่านดังชัดเจนกว่าความโกลาหลรอบตัวตำรวจยามบางคนที่ยืนเฝ้าถึงกับเอ่ยขึ้นว่าหลวงพ่อท่านไม่กังวลเลยหรือ พระอานนท์ลืมตาขึ้นช้าๆยิ้มบางอาตมากังวลก็ไร้ประโยชน์ความจริงไม่อาจถูกซ่อนไว้ตลอดไป ในเวลาเดียวกันขบวนชาวบ้านก็มาถึงหน้าสถานีตำรวจเสียงตะโกนเรียกชื่อพระอานนท์ก้องไปทั่วปล่อยพระอานนท์ท่านไม่ได้ทำผิด ตำรวจที่ประจำการหน้าสถานีเริ่มออกมาเรียงแถวกันด้วยสีหน้าลังเลพวกเขาไม่ได้อยากปะทะกับชาวบ้านเพราะรู้ดีว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุแต่เป็นเพียงผู้ศรัทธาที่อยากถามหาความจริง หญิงชราเดินออกมายืนหน้าแถวน้ำเสียงมั่นคงพวกเราไม่ได้มาเพื่อก่อเรื่องเราแค่อยากรู้ว่าพระอานนท์ผิดอะไร บรรยากาศตึงเครียดเต็มที่เสียงโห่ร้องดังก้องจนผู้กำกับต้องออกมาปรากฏตัวเขามองชาวบ้านด้วยแววตาลังเลแต่ก่อนจะทันพูดอะไรเสียงชายหนุ่มคนหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านก็ดังขึ้นหรือว่ามีใครใช้พระอานนท์เป็นเครื่องมือ ทันใดนั้นความเงียบชั่วขณะก็เข้าปกคลุมเพราะประโยคนั้นเหมือนทิ่มแทงใจใครบางคนทุกสายตาหันมามองผู้กำกับซึ่งแม้จะพยายามรักษาสีหน้าแต่ความกระวนกระวายก็ถูกจับได้ชัด ชายหนุ่มคนนั้นเดินเข้ามาใกล้พลางพูดต่อพวกเรารู้ว่ามีคนอยากได้ที่ดินบนดอยคำวัดของเราอยู่ตรงนั้นและมันเป็นพื้นที่ที่มีค่ามากใครสักคนต้องการพื้นที่นั้นแล้วใช้ข้ออ้างเพื่อกำจัดพระอานนท์ เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบสถานีตำรวจบางนายหันมามองกันเองด้วยสายตาไม่มั่นใจเหมือนพวกเขาเองก็สงสัยอยู่ลึกๆว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา พระอานนท์นั่งอยู่ในห้องคุมขังได้ยินเสียงผู้คนที่เรียกชื่อท่านจากด้านนอกน้ำตาไหลออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้าหากเป็นเพราะความศรัทธาอันแรงกล้าที่ชาวบ้านมีให้ ทุกสิ่งกำลังจะเปิดเผยแล้วท่านพึมพำเบาๆและในขณะเดียวกันชื่อของนักธุรกิจใหญ่ที่มีอำนาจในจังหวัดก็ค่อยๆถูกเอ่ยออกมาจากปากของชาวบ้านทีละคนจนกระแสเริ่มขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงโห่ร้องของชาวบ้านที่รวมตัวกันหน้าสถานีตำรวจยังคงดังไม่หยุดปล่อยพระอานนท์ปล่อยพระอานนท์เสียงนั้นก้องสะท้อนราวกับจะทำให้กำแพงอิฐของสถานีสั่นสะเทือนผู้กำกับที่ยืนอยู่ตรงบันไดทางเข้าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสภาวะกดดันรอบด้าน ทว่าแทนที่จะตอบคำถามชาวบ้านเขากลับพูดเพียงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณเข้าใจอย่าเพิ่งด่วนสรุปทุกอย่างมีเหตุผล คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้ผู้คนไม่พอใจเสียงตะโกนดังขึ้นหนักกว่าเดิมมีบางคนเริ่มตบมือตามจังหวะเพื่อให้เสียงดังเป็นระลอกคลื่นแต่ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายหญิงชราเจ้าของเสียงที่ทุกคนเคารพรีบก้าวออกมายกมือห้ามพวกเรามาที่นี่ด้วยใจสงบอย่าให้ใครใช้โอกาสนี้กล่าวหาว่าเราก่อความวุ่นวาย ชาวบ้านค่อยๆสงบลงแต่สายตายังคงจ้องไปที่ผู้กำกับอย่างไม่ไว้วางใจ ในขณะเดียวกันด้านในสถานีมีชายร่างใหญ่ในชุดสูทเข้ามานั่งรออยู่ในห้องทำงานผู้กำกับใบหน้าของเขาเรียบเฉยแต่สายตาคมกริบราวกับผู้ที่คุ้นเคยกับการสั่งการมากกว่าอธิบายเขาคือนายสมพรนักธุรกิจใหญ่เจ้าของกิจการไม้และรีสอร์ทหรูที่กำลังจะขยายโครงการไปบนพื้นที่เชิงดอย ผมบอกแล้วไงว่าต้องรีบจัดการเรื่องมันถึงจะไม่บานปลายสมพรพูดเสียงต่ำพระรูปนั้นเป็นตัวขวางทางเขามีคนศรัทธามากเกินไปถ้าเขายังอยู่การขยายพื้นที่คงไม่มีทางสำเร็จ ผู้กำกับถอนหายใจหนักๆแต่ตอนนี้ชาวบ้านลุกฮือแล้วครับถ้ามันไม่ง่ายที่จะกดเอาไว้ สมพรแค่นหัวเราะเย็นเรื่องศรัทธามันไม่ยั่งยืนหรอกสุดท้ายอำนาจกับเงินต่างหากที่คุมได้ทุกอย่าง คำพูดนั้นลอยออกมาพร้อมกับเงาสงสัยที่เริ่มก่อตัวในใจตำรวจชั้นผู้น้อยหลายคนหลายคนรู้ดีว่าการจับพระอานนท์ไม่ใช่เพราะทำผิดจริงแต่เพราะแรงกดดันจากคนที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลัง ในห้องคุมขังพระอานนท์ยังคงนั่งหลับตาเสียงภายนอกว่าเข้ามาเป็นระยะท่านรู้สึกถึงความไม่สงบที่กำลังปะทุขึ้นท่านเอ่ยเบาๆกับตำรวจหนุ่มที่นั่งเฝ้าอยู่โยมเอ๋ยความจริงย่อมเปิดเผยในที่สุดแม้แต่เงาก็ซ่อนอยู่ได้เพียงตอนกลางคืนแต่เมื่อถึงยามเช้าแสงอาทิตย์ย่อมทำให้ทุกสิ่งกระจ่าง ตำรวจหนุ่มนั้นเงยหน้ามองพระอานนท์แววตาเริ่มสั่นไหวเพราะเขาเองก็เป็นลูกชาวบ้านเขาโตมากับการได้ยินเรื่องราวความเมตตาของพระอานนท์เขาเริ่มลังเลว่าตัวเองกำลังทำหน้าที่หรือกำลังมีส่วนร่วมในการกดขี่ ข้างนอกสถานีบรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆผู้สื่อข่าวท้องถิ่นบางคนเดินทางมาถ่ายภาพและสัมภาษณ์ชาวบ้านเสียงตะโกนเรียกร้องดังกระจายออกไปสู่โลกภายนอกผ่านกล้องและไมโครโฟน ชายหนุ่มในหมู่บ้านที่กล้าตะโกนเรื่องที่ดินเมื่อวานเดินออกมาอีกครั้งถ้าพวกท่านบอกว่าพระอานนท์ทำผิดก็ขอให้เปิดเผยหลักฐานเราอยากเห็นด้วยตาของเราไม่ใช่แค่คำพูด เสียงปรบมือและโห่ร้องสนับสนุนดังขึ้นเป็นระลอก ผู้กำกับเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่ก่อร่างขึ้นเหมือนภูเขาไฟใกล้ปะทุเขามองกลับไปที่ห้องทำงานซึ่งนายสมพรยังนั่งรออยู่ราวกับหุ่นเชิดที่พร้อมจะกระตุกเส้นเชือกเมื่อใดก็ได้ ในหมู่บ้านดอยคำที่ตอนนี้เหลือแต่ผู้สูงอายุและเด็กเล็กกลับมีความเคลื่อนไหวลึกลับเช่นกันคืนที่ผ่านมามีใครบางคนลอบเข้ามาในเขตวัดร้างหลังหมู่บ้านคนเฒ่าคนแก่ที่เฝ้าดูอยู่จากไกลๆเห็นเงาคนหลายคนถือไฟฉายและเอกสารบางอย่างเขาไม่กล้าเข้าไปใกล้แต่สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจสั่นไหวพวกนั้นกำลังถ่ายรูปแผนที่และจดบันทึกเกี่ยวกับพื้นที่โดยรอบวัด เงามืดที่ปกคลุมเรื่องนี้ค่อยๆถูกเผยออกทีละน้อยทั้งในเมืองและในหมู่บ้านความศรัทธาของผู้คนกำลังปะทะกับผลประโยชน์และอำนาจที่มองไม่เห็น และเมื่อเสียงของผู้คนดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนคลื่นซัดเข้าหาฝั่งไม่มีใครรู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะตอบโต้กลับมาอย่างไร แต่ที่แน่ๆการต่อสู้ครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้น เสียงตะโกนเรียกร้องหน้าสถานีตำรวจเริ่มดังหนักขึ้นทุกนาทีจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนถูกเรียกมาประจำการเพิ่มเสียงโล่กระทบกับพื้นปูนดังเป็นจังหวะทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียดชาวบ้านหลายคนถึงกับถอยหลังด้วยความหวาดกลัวแต่สายตาและหัวใจยังคงยืนยันไม่ถอย ผู้ใหญ่บ้านยกมือขึ้นตะโกนพวกเรามาที่นี่ด้วยความสงบอย่าให้ใครหาเรื่องได้ว่าเรามาก่อเหตุเสียงนั้นก้องไปทั่วทำให้หลายคนค่อยๆสูดลมหายใจและยืนประจันหน้าด้วยความสงบแม้ใจจะสั่นก็ตาม ทว่าเบื้องหลังความสงบนี้กำลังมีบางสิ่งถูกขุดคุ้ยขึ้นมาอย่างเงียบๆคืนก่อนหน้านี้ชายเฒ่าคนหนึ่งจากหมู่บ้านดอยคำที่บังเอิญเห็นกลุ่มคนลึกลับเข้ามาในวัดร้างหลังหมู่บ้านได้เล่าเรื่องนี้ให้กลุ่มชายหนุ่มฟังพวกเขาตัดสินใจกลับไปตรวจสอบในยามค่ำและสิ่งที่เจอทำให้ทุกคนตกตะลึงเอกสารหลายแผ่นที่ถูกทิ้งไว้ในกล่องเหล็กเล็กๆโดยคงจะรีบร้อนจนลืมหรือทำหล่น เมื่อพวกเขานำกลับมาเปิดดูปรากฏว่าเป็นแผนผังโครงการก่อสร้างรีสอร์ทหรูที่กินพื้นที่เกือบทั้งเชิงดอยรวมถึงพื้นที่วัดป่าหลวงดอยคำด้วยในนั้นยังมีชื่อบริษัทใหญ่ที่คนทั้งจังหวัดรู้จักกันดีและรายชื่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งลายเซ็นของผู้มีอำนาจบางคนที่ทำให้ทุกอย่างดูชอบธรรม ชายหนุ่มคนหนึ่งถึงกับกำมือแน่นนี่ไงหลักฐานว่าทำไมเขาต้องการกำจัดพระอานนท์เพราะท่านเป็นคนขวางไม่ให้ใครทำลายผืนป่านี้ เอกสารเหล่านี้ถูกเก็บรักษาไว้และเตรียมนำออกมาเปิดเผยในวันที่ชาวบ้านชุมนุมเรียกร้อง เช้าวันนั้นเองขณะที่ชาวบ้านยังคงตะโกนเรียกร้องหน้าสถานีชายหนุ่มจากหมู่บ้าน 2-3 คนก็เบียดฝูงชนออกมาพร้อมกล่องเหล็กเล็กๆในมือพวกเขาปีนขึ้นไปบนแท่นไม้ชั่วคราวแล้วชูเอกสารขึ้นให้ผู้คนเห็น พวกเรามีหลักฐานนี่คือสิ่งที่เขาพยายามปกปิดเสียงนั้นดังจนเงียบทั้งลานทุกสายตาหันไปจ้อง ชายหนุ่มกางแผนที่ออกเอกสารขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเส้นและตัวหนังสือสีแดงถูกชูขึ้นเหนือศีรษะดูสิพื้นที่วัดป่าและดอยคำทั้งหมดถูกระบุเป็นเขตพัฒนาโครงการพวกเขาจะสร้างรีสอร์ทและสนามกอล์ฟบนดินที่เราบูชาศักดิ์สิทธิ์มาหลายชั่วอายุคน เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีหลายคนตะโกนด้วยความโกรธจริงหรือพวกเขาหลอกเรานี่ไง เหตุผลที่พระอานนท์ถูกจับ สื่อท้องถิ่นที่ยืนถ่ายภาพรีบกรูกันเข้ามาใกล้กล้องและไมโครโฟนจับภาพเอกสารเหล่านั้นชัดเจนเสียงตะโกนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆราวกับคลื่นที่กำลังซัดซ้ำผู้กำกับที่ยืนอยู่บนบันไดหน้าสถานีหน้าถอดสีทันทีเขารู้ว่าเอกสารเหล่านี้เป็นของจริงเพราะเขาเองก็เคยเห็นผ่านตาเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่ถูกสั่งให้เงียบ นายสมพรที่นั่งอยู่ในห้องทำงานหันมามองลูกน้องทันทีไปเอาเอกสารคืนมาเดี๋ยวนี้เสียงนั้นก้องด้วยความโกรธจัด แต่ยังไม่ทันที่เจ้าหน้าที่จะก้าวลงมาแย่งกลุ่มชาวบ้านหลายคนก็ล้อมวงรอบชายหนุ่มที่ถือเอกสารไว้ไม่มีใครเอาไปได้นี่คือหลักฐานของเรา เสียงโต้เถียงดังขึ้นจนกลายเป็นการปะทะเล็กๆมีการผลักดันกันที่แนวหน้าชาวบ้านหลายคนเริ่มกรีดร้องเด็กและคนแก่รีบหลบไปด้านหลังความสงบที่ตั้งใจไว้กำลังจะพังทลาย และทันใดนั้นเองเสียงกริ่งโทรศัพท์จากห้องผู้กำกับก็ดังขึ้นเขารับสายด้วยมือสั่นและเมื่อวางหูลงใบหน้าก็ซีดเผือด เป็นคำสั่งจากผู้ว่าเขาพึมพำเบาๆแต่ทุกคนใกล้ๆได้ยินห้ามใช้ความรุนแรงกับชาวบ้านให้หาทางไกล่เกลี่ยและหยุดเรื่องนี้ก่อนที่สื่อใหญ่ในกรุงเทพจะลงข่าว คำสั่งนั้นเหมือนสายฝนที่ดับไฟกลางลานแม้จะยังไม่สงบแต่ก็ทำให้การปะทะรุนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นหยุดลงในเสี้ยววินาที ทว่าความจริงตอนนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของใครอีกต่อไปแล้วเพราะภาพและเสียงจากที่นี่ได้ถูกส่งออกไปยังโซเชียลและข่าวออนไลน์หลายพันสายตากำลังจับจ้องมายังเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าดอยคำและที่สำคัญในห้องคุมขังพระอานนท์เองก็เริ่มได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนดังขึ้นพร้อมกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวปล่อยพระอานนท์ปล่อยพระอานนท์ ท่านยิ้มทั้งน้ำตารู้ว่าศรัทธาของผู้คนนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะถูกบดขยี้ง่ายๆเสียงโห่ร้องของชาวบ้านดังก้องไปทั่วลานสถานีตำรวจจนบรรยากาศกลายเป็นเหมือนเวทีการต่อสู้ระหว่างความศรัทธากับอำนาจผู้คนตะโกนชื่อพระอานนท์ไม่หยุดมือถือและกล้องวิดีโอนับสิบชูขึ้นบันทึกภาพหลักฐานที่ชายหนุ่มเปิดเผยให้เห็นต่อหน้าสื่อ เอกสารแผนโครงการก่อสร้างรีสอร์ทและสนามกอล์ฟที่รวมเอาพื้นที่วัดและป่าดอยคำเอาไว้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไม่มีใครเถียงได้อีกต่อไปว่าการจับกุมพระอานนท์เกิดจากข้อหาจริงหรือแรงกดดันเพราะทุกอย่างชัดเจนจนยากจะปฏิเสธ ผู้กำกับยืนนิ่งอยู่บนบันไดใบหน้าซีดเผือดเขารู้ดีว่าหากยังปิดบังต่อไปอาชีพและเกียรติของตนคงพังลงในพริบตาเขาหันไปมองห้องทำงานของนายสมพรแต่ประตูถูกปิดเงียบเสียงสั่งการที่เคยดังก้องกลับกลายเป็นความเงียบงัน ท่านผู้กำกับเสียงชาวบ้านดังขึ้นตอนนี้ความจริงอยู่ในมือเราแล้วท่านยังจะกล้าบอกอีกไหมว่าพระอานนท์ทำผิด ผู้กำกับหายใจแรงหนึ่งครั้งก่อนจะก้าวลงมาช้าๆเขายกมือขึ้นสูงผมจะพูดความจริง เสียงฮือฮาเกิดขึ้นทันทีสื่อทุกคนหันกล้องมาจับภาพผู้กำกับยืนประจันหน้ากับชาวบ้านและเอ่ยเสียงดังการจับพระอานนท์ไม่ได้มาจากความผิดส่วนตัวของท่านแต่เป็นคำสั่งกดดันจากผู้มีอิทธิพลที่ต้องการพื้นที่ดอยคำเสียงตะโกนของผู้คนดังระเบิดทันทีหลายคนถึงกับน้ำตาไหลเพราะคำพูดนั้นคือสิ่งที่ทุกคนเชื่ออยู่ในใจแต่ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่คนใดกล้าพูดออกมา ชายหนุ่มผู้ถือเอกสารรีบชูหลักฐานขึ้นอีกครั้งนี่คือสิ่งที่พวกเราเจอในวัดร้างมันยืนยันทุกคำพูด ทันใดนั้นเสียงประตูห้องทำงานเปิดออกนายสมพรเดินออกมาพร้อมชายฉกรรจ์ 2-3 คนใบหน้าของเขายังคงยิ้มเยาะพวกบ้านนอกอย่างพวกแกจะทำอะไรได้ต่อให้มีเอกสารก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนความจริงได้ แต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อผู้สื่อข่าวคนหนึ่งตะโกนแทรกขึ้นเอกสารนี้ถูกส่งไปยังสำนักข่าวกรุงเทพแล้วทุกอย่างกำลังถูกเผยแพร่สด คำพูดนั้นทำให้นายสมพรถึงกับชะงักสีหน้าที่มั่นใจเริ่มเปลี่ยนเป็นแข็งตึงเหมือนหินเขาหันไปหาผู้กำกับแต่ผู้กำกับกลับก้าวถอยหลังเหมือนปฏิเสธที่จะอยู่ข้างเขาอีกต่อไป เสียงตะโกนจากชาวบ้านดังก้องยิ่งกว่าเดิมเอาผิดกับคนที่อยู่เบื้องหลังปล่อยพระอานนท์เดี๋ยวนี้ ภายในห้องคุมขังตำรวจหนุ่มผู้เฝ้าอยู่เปิดประตูอย่างช้าๆเขามองพระอานนท์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพหลวงพ่อเชิญออกมาเถิดครับตอนนี้ทุกคนรอท่านอยู่ พระอานนท์ก้าวออกมาอย่างสงบเสียงตะโกนชื่อท่านดังก้องไปทั่วลานบางคนวิ่งเข้ามากราบบางคนร้องไห้ด้วยความดีใจท่านยกมือขึ้นห้ามเสียงและเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน โยมทั้งหลายอย่าปล่อยให้ความโกรธครอบงำเราสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การแก้แค้นแต่คือการปกป้องสิ่งที่เรารักด้วยหัวใจที่สงบ คำพูดนั้นทำให้ฝูงชนที่กำลังโกรธเกรี้ยวค่อยๆสงบลงเสียงตะโกนเปลี่ยนเป็นเสียงสวดมนต์ที่ดังขึ้นพร้อมกันน้ำตาของผู้คนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ ในที่สุดเรื่องราวการจับพระอานนท์ก็จบลงด้วยการเปิดโปงเบื้องหลังของผู้มีอำนาจเสียงศรัทธาของชาวบ้านเล็กๆบนดอยคำดังไปไกลเกินกว่าจะถูกปิดปากได้อีกนายสมพรและผู้เกี่ยวข้องถูกสอบสวนส่วนผู้กำกับเลือกที่จะออกมาให้การด้วยความจริง เมื่อพระอานนท์กลับขึ้นสู่ดอยหมู่บ้านดอยคำก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งระฆังวัดดังขึ้นในยามเช้าเด็กๆวิ่งเล่นรอบลานเหมือนเดิมและผู้คนต่างพูดกันว่านี่คือครั้งแรกที่พลังของชาวบ้านเล็กๆสามารถลุกขึ้นมาต่อสู้กับอำนาจที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ พระอานนท์ยืนมองหมู่บ้านด้วยสายตาอ่อนโยนพลางเอ่ยเบาๆว่าทุกสิ่งไม่ใช่เพราะอาตมาแต่เพราะศรัทธาของทุกคนที่ไม่ยอมให้ความจริงถูกกลบฝัง แสงแดดยามเช้าสาดลงมาบนยอดเจดีย์อีกครั้งคราวนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยงามของธรรมชาติแต่ยังเป็นแสงแห่งความหวังที่บอกทุกคนว่าศรัทธาและความจริงแม้จะถูกกดทับเพียงใดสุดท้ายย่อมเปล่งประกายขึ้นเสมอ